สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โกดังนะครับรถดีเด็ดสาขาบางนาเหมือนเดิมครับลูกค้า วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ประมาณหลักร้อยคัน มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ มาครับวันนี้นะครับผมมี Toyota วีออส นะครับมาให้เลือกนะเป็นเก๋งเล็กราคาโคตรประหยัดนะครับ Toyota รุ่นอ่าคันนี้นะครับเป็น Toyota วีออส หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ นะครับสนนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภายในรถนะ อันนี้มันเป็นรถที่ติดสติกเกอร์มานะครับ เป็นรถที่ผ่านการติดสติกเกอร์มานะครับ ก็ทำการลอกนะครับ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็ภายในรถนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะ ใครสนใจเป็นสีไหนรุ่นอ่าตัวไหนนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นะ วันนี้ผมคัดเลือกนะ รถสวยๆมาให้ สาม คันนะครับ ไปดูกันนะว่าแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างครับ นะเริ่มที่คันนี้นะครับ คันแรกนะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน นี่นะครับฝากระโปรงนี่ น็อตเดิมนะน็อตรถที่คัดผมคัดเลือกมานะครับ ราคานี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะน็อตเดิมนะครับคานเดิมต่างๆนะราคานี้โคตรถูกนะครับ ราคานี้โคตรถูกนะ สีขาวนะครับคันนี้นะ ชิ้นแก้มต่างๆ ก็เดิมนะครับน็อตเดิมชิ้นแก้มเดิมนะคานเดิมฝา ฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยการแกะการไขใดทั้งสิ้นนะฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงเดิมนะโตโยต้าเดิมๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์เดินปกติครับ เสียงเครื่องยนต์เดินปกตินะ ไม่มีผิดปกติใดทั้งสิ้นนะลูกค้า นี่ผมสตาร์ทเครื่องไว้สักพักแล้วนะ ก็เสียงยังเดินปกติเลยแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ต่างๆนะ ไม่ได้มีสึกหรอนะครับ แล้วก็พวกแบบไม่มีตัวสนิมนะครับ นี่ตัวเครื่องด้านในนะ ผมให้ดู นะชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวไปดูตัวรถด้านในกันนะ นะแต่ละคันนะครับก็นะเลขไมล์จะขึ้นอยู่กับแต่ละคันไปนะ แต่ละคันเลขไมล์จะขึ้นอยู่กับแต่ละคันไปนะครับ นะคันนี้นะเริ่มที่คันแรกก่อนนะ จะเลขไมล์เยอะหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นนะหนึ่งแสนห้าหมื่นกับรถสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะโคตรถูก เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะแอร์เย็นสบายนะครับ เปิดวิทยุนะ ได้แล้วก็ พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อได้นะ มี อันนี้ไม่ชัวร์ว่ากล้องด้านหน้ามันใช้ได้อยู่ไหมนะ น่าจะยังได้อยู่นะกล้องบันทึกด้านหน้านะก็แถมไว้ให้แบบนี้นะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะตัดด้วยด้ายสีส้ม นะเป็นเบาะผ้านะไม่ดูดซับความร้อนนะครับ แอร์เย็นสบายนะ ชิ้นแก้มเดิม ประตูด้านข้างนะออโต้ทั้งอ่าปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะออโต้ฝั่งคนขับนะครับนี่ให้ดูว่าแอร์มันเย็นขนาดไหนนะสตาร์ทรถนะไว้นะนี่ ไอ้น้ำขึ้นเลยลูกค้าไอ้น้ำขึ้นเลยนี่ นะครับ ประตูก็ประตูเดิมนะ รอยซีลต่างๆสวยงามอยู่ครบนะครับนี่ ดู นะฝ้าขึ้นอย่างนี้เลยนะแอร์เย็นขนาดไหนนะคันนี้นะครับ ไอ้สีสติกเกอร์แบบพวกเนี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นรอยแบบเนี้ยก็ลอกมานะ ลอกมาก็เป็นสีขาวด้านในอยู่แล้วนะนี่ลูกค้าจะเห็นสีขาวด้านในนะครับ ลอกมาก็ลอกให้นะลอกให้นะ เก็บงานนะให้นะครับ นะเบาะด้านหลังก็กว้างขวางแบบนี้นะหมอนสามตำแหน่งนะครับ ที่วางแก้วด้านหลัง นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะ นี่นะประตูด้านหลังก็ประตูเดิมนะราคานี้ไม่ใช่ว่ารถโดนมานะราคานี้ก็ไม่มีรถโดนนะราคานี้ไม่มีรถโดนเลยด้วยนะ ผมปรับให้ดูนี่รอยซีลต่างๆนะครับสวยงาม นะดึงกระดูกงูให้ดู นี่กระดูกงู นะครับกระดูกงูสวยงามแบบนี้ นะครับนี่อ่า มัน เป็นเงาหน่อยนะนี่ลูกค้าจะเห็นว่ากระดูกงูสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ชัดๆนะตรงนี้นี่เป็นรอยอ่าตัวเม็ดอาร์คนะสวยงามแบบนี้นะครับ นะไปดูที่ฝากระโปรงท้ายด้านหลังกันนะ นะฝากระโปรงท้ายด้านหลังนะครับ เปิดฝากระโปรงท้าย นะไอ้ตรงวงต่างๆเนี่ยที่เป็นวงสีเหลืองเนี่ยก็นะเก็บเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะทำการ เก็บเคลมทำความสะอาดนะครับแล้วก็เก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ ขออนุญาตนะมันเปิด น่าจะเปิด ข้างใน เปิดจากด้านในไม่ได้หยิบกุญแจมานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู กันนะ เปิดให้ดูนี่ฝากระโปรงด้านท้ายนะ ของเครื่องมือมือแบบไหนก็แถมไปให้แบบนั้นนะกระโปรงด้านท้ายไม่ได้มีการถอดนะ ไม่ได้มีการถอดการไขนะครับ แล้วก็ นี่ให้ดูด้านหลังไม่ได้มีการชนหนักนะคันนี้ เปิดไม้ให้ดู นี่นะรอยซีลนะลูกค้าจะเห็นรอยซีลนะ รอยซีลสีเหลืองสีครีมแบบนี้นะแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการชนหนักนะมานะไม่ได้ผ่านการชนหนักมานะครับ นะนี่รอยซีล นี่สวยงามนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คนะด้านหลังก็ด้านในก็สวยงามแบบนี้นะ ด้านในก็สวยงามแบบนี้นะครับสำหรับตัวคันนี้ วีออส หนึ่งจุดห้า Entry นะสีขาวชิ้นด้านหลังนะครับก็สวยงาม นะนี่สวยงามนะ เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ ไปดู ฝั่งประตู นะดูรถต้องดูสองฝั่งครับดูรถต้องดูสองฝั่ง นะดูรถดูสองฝั่งนี่ซีลซีล เดิมๆนะแล้วก็อยู่ด้านข้างก็เดิมๆแบบนี้นะดึงกระดึกดูให้ดูเม็ดอาร์คปึ๊บนี่ อันนี้จะเห็นชัดหน่อย เห็นชัดไหมในกล้องในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะแต่จริงๆเนี่ยลูกค้ามาดูรถเนี่ยมันก็เห็นชัดๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นเม็ดอาร์คนะ เห็นเม็ดอาร์คแบบเนี้ยที่เป็นปุ่มๆนะ มันจะเป็นการยึดรถนะเหมือนแผ่นเหล็กสาม แผ่นติดกันนะครับ ดู นี่นะน็อต นะครับแก้มข้างก็เดิม แล้วก็ประตูด้านหน้าก็เดิมนะรอยซีลคมๆแบบนี้นะครับ มาดูสำเนาเล่มกันคันนี้ นะสำเนาเล่มสักครู่ดูไหม อ่าสำเนาเล่มคันนี้ อยู่ด้านหน้าหรือเปล่า ไม่ชัวร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูคันอื่นนะสำเนาเล่มตัวสำเนาเล่ม นะเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันนะเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นนะใบคงใบเคลมต่างๆอยู่ครบนะแอร์เย็นสบายนะแอร์เย็นสบายมากนะครับ ตัว ก็มีด้านบนนะก็สวยงามนะไม่มีร่องรอยคราบใดๆทั้งสิ้นนะไฟนะ ติดทุกดวงครับ ไปดูอีกคันหนึ่งกัน อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะเลขไมล์จะแตกต่างกันไปนะ นะคันนี้นะครับ สองสามศูนย์เก้านะครับคันนี้ สีขาวเหมือนกันนะน็อตฝากระโปรงเดิม น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคาน ต่างๆนะครับเดิมๆนะ ตัวน้ำมันเครื่องอะไรจัดการเรียบร้อยแล้วนะแบตเตอรี่นะครับ เดิมๆคานเดิมแล้วก็ ชิ้นแก้มก็เดิมนะ ด้านใน ฝากระโปรง ให้ดูฝากระโปรง โตโยต้าเหมือนเดิมฟังเสียงครับฟังฟัง นะเสียงเดินปกตินะเสียงเครื่องเดินปกตินะครับคันนี้ นะครับนี่ให้ฟังยาวๆเลยนะเสียงเครื่องเดินปกติไม่มีผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะ นะครับสวยงามมากคันนี้ ไปดูข้างในกันต่อนะไปดูข้างในกันต่อ ดูว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์เมื่อกี้แสนแปดนะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นนะเลขไมล์แต่ละคันจะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคันนะแต่ราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเท่ากันหมดนะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเท่ากันหมดนะครับลูกค้าเข้ามาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะแอร์ด้านในเย็นสบายนี่แอร์ด้านในเย็นสบายนะไม่ได้เปิดแบบแรงมากก็ยังเย็นนะ เปิดแค่เบอร์สามนะความเย็นเย็นสบายนะ เครื่องเสียงต่างๆใช้งานได้แล้วก็กล้องแถมกล้องอ่าบันทึกด้านหน้าให้นะบันทึกด้านหน้าให้นะครับ คอนโซลนะ อ่าแล้วก็ช่องเก็บของต่างๆนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยๆงามๆเรียบๆแบบนี้นะสวยงามเรียบแบบนี้ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยยับนะ แล้วก็พวงมาลัยนี่สวยงามทุกคันนะครับ นะพวงมาลัยสวยงามทุกคันแล้วก็เบาะสีดำนะ เบาะสีดำตัดกับด้ายสีส้มแบบนี้นะไม่ดูดซับความร้อนนะครับ นะครับ ชิ้นแก้มเดิม แล้วก็นะ นี่ประตูเดิมๆแบบนี้รอยซีลนะครับ อยู่สวยงามแบบนี้นะครับ ไปดูกันต่อที่ประตูด้านหลัง คันนี้ก็สีขาวเหมือนกัน นะสามคันที่เลือกมาน่าจะเป็นสีขาวหมดเลยนะแต่มันมีสีบรอนซ์เงินด้วยนะ มีสีบรอนซ์เงินด้วยนะ แต่ละคันนะครับก็เกรดจะต่างกันไปแต่ผมที่ผมเลือกมานะเกรด A หมดนะเกรด A หมดนะ เกรด A เกรด B นะครับก็สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ เดี๋ยวดึงกระดูกงูให้ดูสักครู่ นี่ นะกระดูกอ่าไอตรงเม็ดอาร์คเนี่ยเขาเอาไว้ยึดนะครับเหล็ก ยึดเหล็กกี่แผ่นนะสามแผ่นนะให้เข้าด้วยกันนะให้เข้าติดกันนะครับ เป็นการทำจากโรงงานนะถ้าลูกค้าไปดูรถมือสองนะครับแล้วก็ ดึงกระดูกงูแบบนี้เขาดูได้เลยนะแล้วก็ถ้าไม่มีเม็ดอาร์คแบบนี้แสดงว่ารถอาจจะมีการชนหนักพลิกคว่ำมานะอาจจะมีการชนหนักพลิกคว่ำมานะแต่คันนี้มีนะครับไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ไปกันต่อขออนุญาตเก็บ นะดึงเสร็จแล้วก็เก็บให้เขาด้วยนะ นี่เบาะด้านหลังก็เหมือนกันนะ นะครับเบาะด้านหลังนี่แล้วก็ ด้านบน ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะแล้วก็รอยดำเขม่า บุหรี่ดินปืนต่างๆไม่มีนะครับ สีขาวคันนี้นะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ทำการนะลอก สีเก็บงานลอกสติกเกอร์ต่างๆให้อยู่แล้วนะครับรอยซีล นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมดูยางให้คันนี้เป็นยางปี เป็นยางของตัวอ่ากู๊ดยีกู๊ดเยียนะเป็นยางกู๊ดเยียปียี่สิบสามนะ ก็ยังใช้งานได้อยู่ยาวๆนะครับ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นยาง คันนี้เป็นยาง มองไม่เห็นดันลอบ นะดันลอบเป็นยางปียี่สิบสี่ยางปีใหม่กว่าด้วยนะเข้ามาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะเลขไมล์เยอะเลขไมล์น้อยนะยางนะครับเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะผมไม่ ลูกค้าบางท่านถามมานะว่าผมสลับยางให้ได้ไหมสลับแคลรี่บอยให้ได้ไหมผมทำให้ไม่ได้นะทำให้ไม่ได้นะลูกค้าต้องเข้ามาเลือกก่อนนะครับแล้วก็จะได้คันที่ลูกค้าต้องการไปนะคันสวยๆที่ลูกค้าต้องการไปนะมาคันสุดท้ายคันสุดท้ายที่ผมเลือกมาให้วันนี้นะ ไปดูกัน คันสุดท้ายนะนี่ ฝากระโปรงก็เดิมแบบนี้นะเม็ดอาร์ค นะครับแล้วก็สติกเกอร์ นี่นะแล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านหน้า ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะครับ มอก ตัว ถังหม้อน้ำแล้วก็โครงด้านหน้านะ ไม่มีนะคานด้านหน้าก็ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำนะเกรด A คันนี้ สองหมื่นเก้าพัน อ่า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่สวยงามแบบนี้นะครับ นะสวยงามแบบนี้นะ ไป นะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า Entry นะปียี่สิบนะครับปียี่สิบนะไฟหน้าติดทุกดวงทั้งสามคันไฟหน้าติดทุกดวงนะไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมดนะครับไม่มี ไม่มีแตกไม่มีหักนะ คันนี้มาพร้อมกับยาง กู๊ดเยียเหมือนกันยางกู๊ดเยียนะเป็นปียี่สิบสามนะ อ่ายางปียี่สิบสอง คันนี้ยางปียี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะผมเช็คสะพานยางให้ก็ยังลึกอยู่นะยังลึกอยู่ยังพอใช้งานได้ อยากไปก็ยังใช้งานได้นะอีกปีสองปี นะครับ ดูภายในกันก็สีขาวเหมือนกันคันนี้ สีขาวนะคันนี้นะเกรด A เลขไมล์หลักหมื่น เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นลูกค้า นะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อน เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้านะนี่กล้องบันทึกด้านหน้าก็ติดนะอันนี้เปิดไว้ให้แล้วแล้วก็เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับช่องเก็บของต่างๆเหมือนกันหมดทุกคันนะ แล้วก็มันจะต่างกันที่นะร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะอันนี้ก็จะมี เบาะยับนิดนึงนิดเดียว นะแต่ว่าก็เบาะสีดำนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขาดนะ แล้วก็ตัวกำมะหยี่ด้านบนก็นะไม่มีรอยถลอกรอยขาดหรือรอยดำใดๆทั้งสิ้นนะแอร์เย็นสบายทุกคันครับนะแอร์เย็นสบายทุกคันนะ แล้วก็เป็นกุญแจแบบ นี่นะแบบไขแล้วก็ รีโมทคอนโทรลนะครับกระจกออโต้นะทั้งสี่บานอ่ะไฟฟ้าทั้งสี่บานนะออโต้ฝั่งคนขับ นะชิ้นแก้มก็เดิม นะแล้วก็ประตูเดิมเดิม ประตูเดิมเดิม นะอันนี้ นะประตูเดิมเดิม แล้วก็ดึงกระดุมงูให้ดูสักครู่นะครับ กระดูกงูมันจะดึงยากหน่อยเพราะอาจจะไม่ค่อยได้ดึงนะ นี่นะเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คอยู่สวยงามแบบนี้นะ นี่เห็นนะชัดๆนะชัดๆนะ นะครับสวยงามแบบนี้นะก็รถเดิมไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะเกรด A ทั้งหมดนะเชื่อใจผมได้นะคันไหนไม่ดีนะผมบอกไม่ดีคันไหนดีผมบอกดีนะครับ คันไหนมีตำหนิตรงไหนผมบอกหมดนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตำหนิเลยนะไมล์เก้าหมื่นนะสีขาวเบาะด้านหลังก็นะไม่มีรอยยับ รอยขาดนะ ใช้งานได้ยาวๆรับไปนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะราคาหายไปจากมือหนึ่งหลายแสนเลยหายไปจากมือหนึ่งหลายแสนเลยนะครับใครต้องการรถไปใช้งานก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ รถนะครับมีอยู่ประมาณเจ็ดคันนะครับแต่ว่าเข้ามานะเกรด A ก็จะอยู่เหลืออยู่ประมาณสี่คันนะ เกรด A ก็จะอยู่เหลืออยู่ประมาณสี่คันนะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะเซลล์มีประมาณสามสิบกว่าคนนะลูกค้านะครับเซลล์มีประมาณสามสิบกว่าคนนะแต่ละคนก็นะมีลูกค้ากันแตกต่างกันออกไปนะใครเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับต้องรีบเข้ามานะรีบเข้ามาแย่งรถกันก่อนนะ นะเปิดฝากระโปรงด้านหลังให้ดู ขออภัยเปิดปิด เปิด ฝากระโปรงด้านหลังให้ดูนะ นี่นะ ฝากระโปรงด้านหลังตัว วีออส นี่นะครับ นะ แล้วก็อ๋ออันนี้มีเบาะรองมาให้ด้วยนะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะตัวเบาะรองก็มีให้นะแล้วก็ตัวผ้าไม้อัดนี่นะโอ้สวยงามคันนี้ไม่มี ไม่มีร่องรอยเลยไม่มีร่องรอยไม่มีฝุ่น เลย นะครับ นะเม็ดอาร์คสวยงามมีไฟท้ายติดให้ด้วยนะสำหรับเวลาเปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็น็อต น็อตเดิมไม่ได้มีร่องรอยการไขนะ น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อต เดิมฝาท้ายด้านหลังเดิมนะเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมๆนะร่องรอยนะอ่ะ มันจะมีเศษใบไม้หน่อยก็ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะก็ทำการเก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้ว นะครับทำการเก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นะครับทำการเก็บงานให้ลูกค้านะ คันนี้เป็นสีขาวนะมันจะลอกสติกเกอร์ออกมานะ ฝาถังน้ำมันก็ ไม่มีคราบนะแล้วก็เปิดปิดได้ปกตินะสีขาว รถสีขาวนะครับ อ่าเดี๋ยวดู คันนี้จะพาดูเล่มทะเบียนเดี๋ยวให้ดูเล่มทะเบียนทั้งสองคันแรกนะแต่ว่านะรถเหมือนกันปียี่สิบเหมือนกันนะครับดูเล่มทะเบียนคันนี้ อ่ามาเล่มทะเบียนอยู่ด้วยนะสำเนาเล่มทะเบียนคันนี้นะครับ ทั้งสามคันนะเป็นรถปีสองพันยี่สิบนะครับจดทะเบียนปีสองห้าหกสี่นะรถจดตรงนะครับ นะรถจด ห้าสี่สามอาจจะรถ อ๋อปียี่สิบจดยี่สิบเอ็ดครับปียี่สิบจดยี่สิบเอ็ดนะปียี่สิบเป็นรุ่นปียี่สิบนะครับจดปีสองพันยี่สิบเอ็ดต้นปีนะ มันเป็นรถอ่าปลายปีมันก็เลยไปจดปียี่สิบเอ็ดต้นปีนะครับปกตินะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งพันสี่ร้อย เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เลขถังแก๊สไม่มีนะไม่มีติดแก๊สนะ นะครับแล้วก็ เจ้าของรถลำดับที่หนึ่งก็บริษัทอาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมนะ ลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่สองนะครับ รถของเรานะผ่านการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับทุกคันนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับภายในนะครับตลอดนะครับลูกอ่าไม่ไม่มีกลับไม่มีกอนะลูกค้าเข้าศูนย์นะเอาสามารถเอารถเข้าศูนย์ไปเช็คได้เลยนะเช็คมาตรฐานได้เลยนะรถของเราไม่มีไมล์กลับไม่มีไมล์กอไม่มีย้อมแมวนะตรงไหนชนบอกชนนะครับตรงไหนมีตำหนิผมบอกมีตำหนินะสามคันนี้ที่ผมเลือกมาให้มานะเป็นรถสวยหมดเลยทั้งสามคันนะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ดนะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สามนะครับหรือว่าสนใจเป็นรถตัวรุ่นอื่นๆนะรถตู้นะครับกระบะนะ แคปสี่ประตูยกสูงตัวเตี้ยนะครับหรือจะเป็นรถเก๋ง วี อาร์ Altis นะหรือตัวอื่นๆนะครับก็สนใจติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สามนะครับผมมาลิกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ